อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 29 นะครับผม เป็นวันพุธนะครับผม วันนี้ สภาพอากาศวันนี้ครับผม ตั้งเค้าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับผม เป็นพายุนะครับผมเนาะ ก็ดีแล้วครับ จากอากาศร้อนมาเป็นเดือนเลยละ ตอนนี้ฝนตกอย่างแรงครับผม วันนี้ผมก็จะไปทำงาน เดินทางไปทำงาน นี่ก็อยู่อำเภอสังขะนะครับผม จังหวัดสุรินทร์ครับ ดูน้ำในถนนครับ หน้าบ้านพักครับ อยู่บนแฟลตนะครับ ดูฝนครับ ตกแรงมากครับ โอ้ย เย็นชุ่มฉ่ำครับ ตกอย่างแรงเลยครับ ตั้งแต่ตี 4:30 ตี 4 ครึ่งเนี่ย 30 ประมาณ 35 เนี่ยครับ ฝนตกแรงมากครับ ทีนี้เราก็จะไปทำงานแล้ว เราจะไปขึ้นรถ โอ้ ดูครับ ดูน้ำครับผม น้ำเยอะมาก ฝนตกแรงด้วย เอาไว้เดี๋ยวชมตามทางนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู โอ้ย ตกแฮงครับพี่น้องเอ้ย น้ำไหลครับ สุดยอด สุดยอด น้ำเยอะมาก สดๆ เลยครับ เช้านี้ครับผม จวดจาดฟาดตึม โอ้ย เป็นพายุโซนร้อนนะครับ ดีที่ไม่มีลมนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศเย็นสบายชุ่มฉ่ำ เข้าหน้าแล้งกับฝนตกมา อุ้ย ปะทะเลเหรอแม่พี่น้อง น้ำเยอะมากครับ ตรงนี้มันเป็นแหล่งเนาะ ตรงนี้ อุ้ย เกือบครึ่งล้อ ดูครับ น้ำไหลมานะครับ โอ้ย วานจากฟาดเคราะห์มาแล้วเนาะ วันนี้ก็ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆ ครับ วันนี้ฝนตกต้อนรับตั้งแต่เช้าเลย เย็นสบายชุ่มฉ่ำ นี่ครับ เราก็ออกจากที่พักแล้ว เราก็จะเดินทางไปต่อที่อำเภอสำโรงทาบนะครับ ไม่รู้ทางนู้นฝนตกหรือเปล่าเนาะ สำโรงทาบ อันนี้ก็เป็นเวลา 6 โมง 2 นาทีครับ โอ้ ขับเร็วไม่ได้เลยครับ ฝนตกแรงมากครับผม อันนี้อยู่อำเภอสังขะนะครับ จังหวัดสุรินทร์ครับผม อุ้ย น้ำถนน อันนี้ผมไม่ได้ถือกล้องนะครับ เป็นกล้อง เป็นตัวจับขามือถือนะครับ เป็นจับมือถือ ขาจับมือถือนะครับ ใช้รถใช้ถนนก็รถใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับผม นี่6 โมงแล้วครับ 4 5 6 2 ชั่วโมงแล้วครับ เต็มเต็ม อันนี้อยู่อำเภอสังขะครับผม จังหวัดสุรินทร์กำลังเดินทางไปอำเภอสำโรงทาบนะครับ โอ้ ตอนนี้ขับเร็วไม่ได้ครับ ขับอยู่40ตกแรงมาก โอ้ ยอมเลยครับ วันนี้ฝนตกแรงมาก <coughs> ศรีณรงค์ฝนหยุด รินริน รอบแล้วครับยังหนัก <laughs> ออกจากศรีณรงค์มาได้นิดเดียวเองครับ ดูครับ มองเห็นถนนเลย พี่น้องเอ้ยน้ำเป็นทะเลเลยครับ ดูครับ วิ่งเร็วไม่ได้เลยโอ้โหน้ำ ตอนนี้ในทุ่งนาก็เป็นเหมือนทะเลแล้วนะครับน้ำไหลแห้งพี่น้องครับ โอ้ยเข้าหมู่บ้านแล้วครับ ตอนนี้ โอ้ยจะขวดจากหยังเลยพอดีป๊อดน้ำไหม โอ้โอ้โอ้ น้ำฝนตกดีแฮง เมื่อวานฝนแรกวันนี้ฝนที่สองครับ โอ้ในทาง มีแต่น้ำเลยครับผม ขับเร็วไม่ได้เลย กระเด็นเข้าบ้านเขา นี่เป็นตำบลตรวจหรือเปล่า ตำบลตรวจนะครับผม โอ้ รอยต่อระหว่าง อำเภอศรีนรงค์กับอำเภอปางกู สถานี องค์การบริหารส่วนตำบลตรวจ สถานีอนามัย องค์การบริหารส่วนตำบลตรวจ พอได้ครับพอได้ไม่ได้ขับเร็วครับ โอ้ยเป็นทะเลเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้แพนกล้องออกข้างนะครับ ขับรถอยู่ ตกยาวๆแล้วครับหนักด้วย คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม เช้านี้ครับรายงานบรรยากาศเช้านี้ ฝนตก วันที่ 29 มีนา 2566 ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ